ครับก็คือค่าไฟนั้นอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยนะครับก็เท่ากับว่ารัฐบาลนั้นจะตรึงค่าไฟให้กับคนส่วนใหญ่นะครับ แต่ขณะที่คนที่ใช้ไฟเกินนะครับตอนนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับอาจจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหน่วยถึง สี่จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับซึ่ง สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหน่วยนั้นเป็นตัวเลขตัวเลขที่นายกรัฐมนตรีนั้น ค่าไฟนะครับเดือนมกราถึงเมษาที่จะถึงเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับมีการพูดตัวเลขกันหลายตัวมากนะครับอาจจะมีการสับสนแต่ล่าสุดนะครับการประชุมของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับที่ได้ประชุมวันนี้นะครับได้มีตัวเลขออกมาที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าคนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับซึ่งเป็นผู้ใช้ไฟทั่วไปนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ใช้ไฟในอัตราเดิมนะครับก็คือค่าไฟนั้นอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยนะครับก็เท่ากับว่ารัฐบาลนั้นจะตรึงค่าไฟให้กับคนส่วนใหญ่นะครับ แต่ขณะที่คนที่ใช้ไฟเกินนะครับตอนนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับอาจจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหน่วยถึง สี่จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับซึ่ง สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหน่วยนั้นเป็นตัวเลขตัวเลขที่นายกรัฐมนตรีนั้นอยากได้นะครับแล้วก็บอกว่าน่าจะกดค่าไฟลงมาให้อยู่ในระดับนี้ได้นะครับ ในส่วนของ สี่จุดสองศูนย์ บาทต่อหน่วยนั้นเป็นตัวเลขที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานนั้นพูดถึงนะครับก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายนะครับตัวเลขนี้จะไปคุยกันอีกทีในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราคลายกังวลได้อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าค่าไฟนั้นจะไม่ได้กระโดดขึ้นไปที่ สี่จุดหกแปด บาทต่อหน่วยนะครับตามที่ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับหรือว่ากกพนั้นได้ประกาศออกมาในตอนแรกนะครับว่าค่าไฟ สี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับมกราถึงเมษายนนั้นอาจจะขยับไปอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกแปด บาทต่อหน่วยนะครับส่วนตัวเลขที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับจะเป็นเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวรอการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จะได้ทราบกันครับว่าค่าไฟงวดหน้านั้นจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ครับ